รอบนี้ลมกระโชกแรง อุณหภูมิลดฮวบ ห้า องศา เริ่มอีสานก่อนพยากรณ์กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลูกพลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูได้ติดตามในด้านของแนวประทะอากาศ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ฝนฟ้าคะนองเข้ามาก่อน แนวโน้มจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก็ตั้งแต่วันเลือกตั้ง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์แล้วนะครับ เริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ ลงมาเวียดนามทางตอนบน สปป.ลาวทางตอนบน มาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ และเข้าสู่บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ในช่วงเย็นนะครับ เริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมเรื่อยๆ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ เริ่มปกคลุมภาคอีสานและมีแนวประทะอากาศทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ เริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก แทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็มีชัยภูมินครราชสีมา ภาคกลางก็มีหลายจังหวัดเลยนะครับ ภาคกลางทางตอนล่าง มาที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล และมาที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะทางตอนบน และมาจบที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นไล่ความชื้นออกไปเรื่อยๆ ช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก็จะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ก็จะมีในด้านของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับ ลมมีหลายกระแสในช่วงนี้เป็นช่วงของใกล้ที่จะเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับ จากฤดูหนาวจะเข้าสู่ฤดูร้อน ดังนั้นนะครับ ช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก็มีการพัดแทรก ลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาได้บ้าง จากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่างนะครับ บ้างบางส่วน แต่โดยหลักแล้วนะครับ ก็จะเป็นในด้านของทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ที่พัดนำความชื้นเข้ามา ก็มีการพัดแทรกของลม ช่วงที่มวลอากาศเย็นอ่อน ลมพัดแทรกนำความชื้นเข้ามา และความร้อนสะสมที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ บวกกับนะครับ ปัจจัยที่สาม คือในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปะทะ เย็นปะทะร้อนชื้นนะครับ เกิดเป็นฝนพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนสะสม ก็มีลักษณะของฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ แต่ยังไม่มีลูกเห็บตกให้ได้เห็นกันในช่วงนี้ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อวันก่อน เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หลังจากนั้นอุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ไม่ได้ลดลงในครั้งเดียวนะครับ ห้า องศา จะค่อยๆลดลงวันละ หนึ่งถึงสอง องศา หนึ่งถึงสาม องศานะครับ โดยภาพรวมในรอบนี้ลดฮวบคือ ห้า องศา เพราะในรอบนี้บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็เป็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นในช่วงแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุมค่อยๆขยับเส้นบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ลงมาเรื่อยๆนะครับทำให้อุณหภูมิลดลงและลมค่อยๆกระโชกแรงจากภาคอีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับส่วนภาคกลางก็มีลมกระโชกแรงบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกก็มีลมแรงนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และลมแรงตั้งแต่เมื่อวานนี้วันก่อนนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดในช่วงกลางดึกนะครับวันที่แปดลมแรงภาคอีสานวันที่เก้าลมแรงนอกจากภาคอีสานก็จะมีภาคกลางฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนในวันนี้สิบกุมภาพันธ์ในด้านของลมกระโชกแรงจะลดความแรงลงแล้วนะครับในรอบนี้รอรุ้นรอบต่อไปว่าจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาไหมมาพร้อมกับฝนนะครับที่คาดการณ์ว่าในด้านของฝนรอบต่อไปก็จะหนักจะแรงไม่แพ้รอบนี้นะครับโดยจะตกบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างเช่นเดิมนะครับส่วนจะมีพื้นที่ไหนจะต้องรอดูในด้านของคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมินจะพามาไล่เลียงมาเช็คพิกัดมาปักหมุดรวมถึงมาดูพื้นที่ที่มีโอกาสความชื้นเข้ามาและมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับมวลอากาศเย็นค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมเรื่อยๆนะครับแต่ในรอบนี้จะไม่ได้หนาวแล้วนะครับภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนก็จะได้สัมผัสแค่อากาศเย็นๆนะครับพอมีให้ได้สัมผัสบ้างอากาศหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวมีอากาศหนาวจัดได้นะครับในช่วงนี้แต่ไม่นานนะครับไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนกับในช่วงหนาวที่ผ่านๆมาเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลแล้วนะครับเพิ่มเติมเข้ามาคือจะมีสภาพอากาศแปรปรวนเข้ามาแทนนะครับ ดังนั้นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับสิบกุมภาพันธ์ จะเริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับภาคเหนือยังคงมีฝนอยู่นะครับในวันนี้เป็นบางจุดบางพื้นที่ส่วนใหญ่เน้นเป็นฝนเล็กน้อยอาจจะมีเข้ามาบ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางจุดนะครับรวมถึงภาคกลางฝั่งตะวันตกก็มีฝนอยู่นะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเน้นทางตอนกลางถึงตอนล่างนะครับในวันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เอ็ดมินจะพาไปเช็คพิกัดปักหมุดกันนะครับท่าศาลา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดเจ็ด ทุ่งสง ศูนย์จุดแปด คลองปาง ศูนย์จุดหก ห้วยยอด ศูนย์จุดห้า ชะอวด ศูนย์จุดเจ็ด เชียรใหญ่ ศูนย์จุดห้า ทะเลน้อย ศูนย์จุดห้า พัทลุง ศูนย์จุดเจ็ด เขาชัยสน ศูนย์จุดหก ตะโม ศูนย์จุดหก หาดใหญ่ ศูนย์จุดสาม จะนะ ศูนย์จุดสอง คลองแงะ ศูนย์จุดสี่ รือเสาะ ศูนย์จุดสี่ บันนังสตา ศูนย์จุดหก ศรีสาคร หนึ่ง บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา เก้า หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านปากเซ ศูนย์จุดเจ็ด ตันหยงมัด ศูนย์จุดห้า ยี่งอ ศูนย์จุดสี่ นราธิวาส ศูนย์จุดสาม บ้านกูแบสาลอ ศูนย์จุดสี่ สุไหโกลก ศูนย์จุดสี่ สุคิริน ศูนย์จุดห้า แว้ง ศูน จุดหก สิบห้านาฬิกาสิบกุมภาพันธ์นะครับภาคเหนือก็ยังคงมีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกก็ยังมีฝนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกเป็นบางจุดนะครับ แหลมสัก ศูนย์จุดห้า กระบี่ ศูนย์จุดสาม ควนกุล ศูนย์จุดสาม สิเกา ศูนย์จุดห้า กันตัง ศูนย์จุดหก ปาเลียน ศูนย์จุดสี่ ละงู หนึ่ง ควนโดน ศูนย์จุดห้า สตูล ศูนย์จุดแปด สะเดา ศูนย์จุดหก คลองแงะ ศูนย์จุดสี่ ศรีสาคร ศูนย์จุดหก คอกช้าง ศูนย์จุดหก เบตง หนึ่งจุดสอง สุไหงโกลก ศูนย์จุดห้า ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาประชาชนประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่วนเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงเนื่องจากฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงลมพัดแรงขึ้นสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยถึงปานกลางเนื่องจากการระบายของอากาศที่ดีพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านและตากอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาโดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสาม องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบส่วนมากกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากนครนายก ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ